จึง
อ๋อสวัสดีครับมื้อนี้ตาต้า
ประมาณ
วรพันธ์ สิพาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆนำกันครับ เฮ็ดกินแซ่บๆของผมมื้อนี้นะครับ มันก็สิมีสองอย่างอยู่ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเนี่ย
สอง
สิมีหมู กับหมูครับหมู
บอกว่าเป็นอะไร
กับปลานะครับ
จำนวน
ปลาครับปลา อันนี้ อืมปลานิล
สอง ประมาณจำนวน
มื้อนี้สิอ่อมปลานิลครับ ที่ว่ามันสิแซ่บส่ำใดครับ เคยกินประจำคือสิแซ่บอยู่ดอก
เดียว
ถ้าเบิ่งครับ
แต่คนเดียว ได้
เออ ใส่หัวหอม ตัดสี่ห้าหัวครับมัดสี่ห้าหัว ใส่พริกลงไป
แสบเด้อบ่แสบเด้อ
กระเทียม
เอาให้แสบเด้อกินแสบเด้อ
ถึงหน่วยหัวหนึ่ง ตำพี่น้องตำ
เอาเต้ มาแม่อธิบายต่อ เราจะพับข้าม อธิบายต่อ อธิบายต่อ อุ้ยโอเคมาอธิบายต่อ ทีนี้เขาบอกว่าประมาณจำนวนจำนวนเท่าไหร่นะ สี่พันเท่าไหร่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เอาเต้ เต้มาดู เต้ สองหมื่นสี่พัน เท่าไหร่
เก้าสิบ ห้าร้อย
สองหมื่นสี่พัน
สี่ร้อย
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
เอออย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เขาบอกว่า ประมาณจำนวนเต็มร้อยก่อนค่อยจำนวนเต็มพัน เขาประมาณจำนวนเต็มร้อยเป็น จะประมาณ
ก็ได้ปลานิลมาสามตัวพี่น้อง
วันนี้มีมีการบ้านไหมเต้
อืม ปลานิลสามตัวก็สิคั่วบาดนี้
วิชาวิชาอื่นมีไหม
ก็สิคั่วได้บาดนี้
ไทยมีไหมคุณครูได้เขียนใส่กระดาษ
ก็เลยเขาซับอันนั้นออกมาให้น้ำเนี่ย ครับก้างครับยัง เอาไปล้างไว้ถ่าก่อนพี่น้องกันไปล้างล้าง
เก็บเก็บเก็บกระเป๋าไว้ในท้ายคลิป เอาเป้เสร็จหรือยัง เนี่ยเป้มาซื้อมาซื้อให้หนูใหม่
อันนี้ปลากะ ล้างแล้วครับสับแล้วครับแล้วก็ผัก
แสบเด้อแสบเด้อ
คือสิใส่ ผักชีลาวนี่แหละครับพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้ล่ะสิใส่ครับ เดี๋ยวถ้าน้ำน้ำมันเดือดก่อน แล้วสิปรุงให้เบิ่งบัดนี้
จำนวนเงิน
น้ำร้อนมันเดือดครับ น้ำร้อนเดือดก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ใส่เกลือลงไปไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะมี
ได้เป็นเท่าใด
น้ำปลาลงไปนะครับ อันที่สองก็ เมื่อมันเดือดแล้วแล้วก็ นี่ครับใส่ปลาลงไป
ข้อสาม หนูก็ทำความเข้าใจกับโจทย์สิจะมาถามแม่ทุกข้อได้ไง ก็เรียนรู้เองทำความรู้เองสิ
เทปลาลงไปครับพี่น้องเทปลาลงไป
กินได้เด้อเฮ็ดให้มันกินได้เด้อ
อืม เทปลาลงไปแล้ว ครับ ถ้ารอให้มันเดือดอีกสักก้อนครับพี่น้องถ้ารอมันเดือดอีกสักก้อน ยังสิใส่ผักลงไปครับ ปรุงก็ใส่ผักลงไปครับพี่น้อง ครับ ม้วนกองออยอยู่นี่คือสิล่างเองแหละครับเมียบ่ว่าง
ได้จำนวนเท่าไหร่
อืมทั้งคกทั้ง
เก้าพัน
มีดทั้งสากนี่ก็ล่างเองครับพี่น้อง
เอ๊ะ
เมียสอนหนังสือลูกอยู่บ่ว่างว่าซั่น อืมก็สิแม่น
หนูก็ประมาณสิ
เฮ็ดเอง พอเดือดแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยครับ อืม แล้วก็ผงชูรส ผงชูรส อันนี้คือผงชูรสครับใส่ลงไปก่อน แล้วก็น้ำปลาน้ำปลา น้ำปลา พอเดือดสักพักเดี๋ยวก็เอาลงผักลงนะครับเดี๋ยวให้มันสุกก่อน เดี๋ยวเอาผักลง พอสุกแล้วครับสุกแล้วเสียผักลงนะบัดครับผักลง เอาผักลงเอาผักลงผักลง ครับ ผักลงนะครับ แล้วก็ปิดแก๊ส
เออ
อืมปิดแก๊ส
ไม่อยากลำบากตั้งใจเรียนนะลูก ไม่งั้นไม่งั้นแม่จะลำบากอยู่ทุกวัน ต้องไปเฝ้าเขาอ่ะ เอ๊ะ ถ้าอยากสบายก็ตั้งใจเรียน ไม่งั้นได้ไปเฝ้าเขานะ
ซิมพี่น้องบัดซิม ซิมพี่น้องบัดซิมซิมครับซิม อืม
เขียนเลย เออเขาบอกว่าเพชรมีเงินประมาณเท่าไหร่ เพชรมีเงินประมาณเก้าพันใช่ไหม อืมเพราะฉะนั้นแล้ว
เอ้ยแซ่บครับแซ่บ
เพชรมี
แซ่บหลาย
มีจำนวนเท่าไหร่เขาบอกว่า
ชิมก่อน
บอกว่าอย่าเล่นของเล่น เพชรมีจำนวนเพชรเพชรมีเงินเก้าพันใช่ไหมอ่าแล้ว เพชรมีจำนวนจำนวนเงินมากที่สุดเท่าไหร่และมีจำนวนจำจำนวนเงินน้อยที่สุด
แซ่บครับแซ่บ